น้ำแข็งที่มันกำลังละลายเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าในนั้นเนี่ยมันมี เชื้อสายพันธุ์อะไรบ้างฝังตัวอยู่แล้วมันจะแตกตัวออกมาแล้วมันจะอุบัติใหม่แล้วกลายก่อให้เกิดภัยพิบัติอะไรบางอย่างก็เป็นไปได้หรือโรคระบาดใหม่ๆก็เป็นได้ เป็นสิ่งที่ คาดเดาไว้ได้ไอ้คอนฟ lict พวกนี้มันจะเกิดรุนแรงขึ้นนะคะการเรียกร้องเรื่องมนุษยธรรมก็จะมีมากขึ้นนะคะและความเท่าเทียมกันนะคะเนาะที่สำคัญในฟอรัมซึ่งมีอิทธิพลในความเห็นส่วนตัวของดิฉันนะคะดิฉันคิดว่า ยู เอ็น ยังพอจะมีอยู่ เช่นเขาผลักดันเรื่อง เอส ดี จี นะคะความยั่งยืนจะทำอะไรได้บ้างนะคะ แต่ดิฉันว่าคนที่มีอิทธิพลมากๆคือเช่น European Union นะคะสหภาพยุโรปแต่ละครั้งที่เขาออกอะไรมาเนี่ยมัน impact อะเช่นนะคะ ยู ดี อาร์ อี ยู ดี อาร์ นะคะหรือ ไอ ยู ยู เป็นต้นนะคะหรือแม้กระทั่ง จี ดี พี อาร์ นะคะเป็นต้น เวลา อี ยู ออกอะไรมาเนี่ยด้วยความที่เขามีลักษณะของเขาเองไม่ใช่องค์การระหว่างประเทศแต่เขามีลักษณะเป็น supranational หมายความว่าอะไรหมายความว่าเขามีความเป็นรัฐเหนือรัฐอีกทีหนึ่งแปลว่ารัฐสมาชิกทุกคนสละอำนาจบางอย่างให้สภายุโรปนะคะไปจัดการดูแลแม้ทั้งการออกกฎหมายเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เขาออกกฎหมายอะไรก็ตามเพื่อให้ประเทศสมาชิกไปออกกฎหมายภายในของตัวเองเนี่ย ในที่สุดมันจะมี impact กับเรานะคะเรียนขอยกตัวอย่างละกันฉบับหนึ่งที่สำคัญมาก ไอ ยู ยู เนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่มีอิทธิพลกับเราจนเราต้องแก้กฎหมาย จี ดี พี อาร์ เรื่องข้อมูลส่วนบุคคล ออกกฎหมายแม้กระทั่งบังคับยึดทรัพย์ของบริษัทเอกชนไม่สนว่าตั้งอยู่ที่ไหนนะคะอันนี้ตัวอย่างเนาะ แปลว่าความเป็น supranational มันมันนำไปซึ่งมัน lead ไปสู่เรื่องของการทำเรื่อง extra territorial หมายความว่าอะไรหมายความว่าขยายอาณาจักร เกินจากอาณาจักรของตัวเองไปยังประเทศอื่นด้วยอันนี้คือแนวของ อี ยู นะคะ แล้วก็เวทีที่มีอิทธิพลมากในการชี้นำก็คือ World Economic Forum ซึ่งวันนี้จะพูดอยู่สองเรื่องคือเรื่อง Green อะไรก็ตามต้องเขียวเทคโนโลยีเขียวเอ่อ สุดโต่งมากค่ะเรื่องนี้แล้วก็เรื่อง เอ ไอ นะคะที่บอกว่ามาแรง เกาหลีเพิ่งประกาศว่า ภาคอุตสาหกรรมทั้งหมดกับภาครัฐทั้งหมดต้องใช้ เอ ไอ แต่ฉันจะโฟกัสอยู่สองเรื่องที่ซีเรียสมากและทุ่มลงไปเต็มที่คือ เอ ไอ สำหรับทางการแพทย์กับ เอ ไอ สำหรับเรื่องกฎหมายเพราะถือว่ามันเป็น area ที่ยังเป็น blue ocean นะคะประเทศ บริกส์ นะคะซึ่งบราซิลรัสเซียอินเดีย China South Africa ซึ่งรวมตัวกันเหนียวแน่นแล้วก็ขยายอาณาจักรด้วยการ ตั้ง alliance ในแต่ละประเทศมากขึ้นแล้วก็มีเงินมหาศาลด้วยนะคะสิ่งเหล่านี้มันมีผลกับเราด้วยเหมือนกันเพราะมันมีผลในเรื่องของการไปกำหนดกติกาโลกในแต่ละเรื่องนะคะ ซึ่งแน่นอนที่สุดวันหนึ่งเขาก็ต้องย้อนกลับไปสไลด์ที่ผ่านมาคือเข้าไปยุ่งกับเรื่องของปัจจัยสี่ หนึ่งในนั้นที่เกี่ยวกับเราแน่ๆคือเรื่องของ food security นั่นเองนะคะซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องการเกษตรโดยตรงนะคะ ในกฎระเบียบโลกนะคะที่ว่า ถ้าโฟกัสลงมาที่เกี่ยวกับการเกษตรโดยเฉพาะยิ่งเกี่ยวกับพืช เราจะเห็นว่า ดับเบิลยู ที โอ ก็มีอิทธิพลนะคะในการผลักดันนะคะ agreement ในเรื่องของข้อบังคับในเรื่องมาตรการสุขอนามัยและสุขมาตรการสุขอนามัยและสุขอนามัยพืชนะคะเรื่องของอุปสรรคทางเทคนิคต่อการค้า ดับเบิลยู ที โอ มักจะบอกว่า แม้อนุญาตให้ประเทศสมาชิกไปกำหนดกติกาบางอย่างเอง ก็ให้อยู่ภายใต้บาง standard บางอย่างด้วยนะคะถ้าพูดภาษาชาวบ้านนะคะแต่อย่าให้ถึงกับเป็นอุปสรรคในการค้าขายระหว่างกันเลย หรือนะคะองค์การโรคระบาดสัตว์ระหว่างประเทศนะคะซึ่งก็ พยายามผลักดันให้เกิดเป็นองค์กรกลางในการทำความร่วมมือระหว่างกันในเรื่องการควบคุมโรคระบาดสัตว์นะคะ แล้วก็ โรคระบาดนกเนี่ยเป็นตัวอย่างของสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยเนาะ โรคระบาดอื่นๆก็คงจะตามมาเรื่อยๆนะคะเพราะเนื่องจาก climate change เนี่ยมันไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นอีกนะคะในอนาคต เอฟ เอ โอ นะคะองค์การระหว่างประเทศซึ่งเป็นองค์ องค์กรชำนาญพิเศษของสหประชาชาติเป็นองค์กรอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติเนี่ยก็พูดถึงเรื่องสัญญาการอารักขาพืชระหว่างประเทศนะคะซึ่งมีความสำคัญมากในการไปตรากฎหมายภายในของเรานะคะ Codex นะคะก็พูดถึงเรื่องมาตรฐานอาหารนะคะก็พูดถึงโครงการมาตรฐานอาหารระหว่างประเทศซึ่งเป็นจอยกันระหว่าง เอฟ เอ โอ กับ ดับเบิลยู เอช โอ นะคะ จึงจะเห็นได้ว่ากฎกติการะหว่างประเทศนั้น มันมี impact กับการไปสร้างกติกาภายในประเทศด้วยเช่นเดียวกัน สิ่งที่เราต้องดูก็คือว่าเราต้องเร็วในการดูเทรนด์มันว่ามันเทรนด์มันเป็นอะไรบ้างนะคะเทรนด์มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะหรือเทรนด์มันกำลัง develop ไปในทิศทางไหน เรียนพูดถึงองค์กรพวกนี้เพราะองค์กรพวกนี้ ตั้งขึ้นมา ยาวนานแล้ว ในกรอบของ ดับเบิลยู ที โอ ก็พูดถึงเรื่องของความตกลงในเรื่องมาตรการสุขอนามัยและสุขอนามัยพืชนะคะพูดถึงหลักมาตรฐานสากลหลักความเท่าเทียมกันหลักการประเมินความเสี่ยงและหลักความโปร่งใส ที่จะบอกว่ามาตรฐานความปลอดภัยทางอาหารการควบคุมโรคของสัตว์หรือมาตรการมาตรฐานในการอารักขาพืชมันเป็นอย่างไรไอ้สิ่งเหล่านี้มันก็มีการพูดกันเอาไว้ สิ่งที่ดิฉันสนใจเป็นพิเศษก็คือว่า ดิฉันเองสนใจการทำ regulatory technology เนี่ยนะคะคือ anytime ที่มันมีกฎหมายเขียนเอาไว้เราจะใช้เทคโนโลยีในการปฏิบัติตามกฎหมายให้ง่ายได้ยังไง ในกฎหมาย ในความตกลงระหว่างประเทศเหล่านี้ก็พูดถึงเรื่อง ให้แต่ละประเทศไปกำหนดหน่วยงานซึ่งเป็นเหมือน single point of contact ในการติดต่อและประสานงานและเป็นจุดสอบถาม อันนี้เป็น ความตกลงในเรื่องของอุปสรรคทางเทคนิคต่อการค้าที่ ดับเบิลยู ที โอ บอกว่า อย่าไปเขียนอะไรก็ตามที่จะต้องไม่ก่อให้เกิดอุปสรรคและไม่จำเป็นต่อการค้านะแล้วอยากให้มันเป็น barrier คือการกีดกันที่ไม่ใช่ภาษีเด็ดขาด อีกองค์กรหนึ่งนะคะองค์กรโรคระบาดสัตว์ระหว่างประเทศนะคะอันนี้ก็เป็นพูดถึงเรื่องความโปร่งใสนะคะพูดถึงเรื่องการรวบรวมและการ report โรคที่มันจะเกิดขึ้นแล้วให้แชร์กันนะคะเพื่อให้เตือนประเทศอื่นๆว่าว่างั้นเถอะเพื่อจะได้ไม่ ประสบเหตุการณ์เดียวแบบเดียวกับที่ประเทศซึ่งเกิดโรคระบาดว่างั้นเถอะนะคะ องค์กรต่อมาที่เราได้ยินชื่ออยู่บ่อยๆคือ เอฟ เอ โอ นะคะ เป็นองค์กร ของ ยู เอ็น นะคะ ที่พูดถึงเรื่องของเอ่อตัว อาหารโดยเฉพาะนะคะ ก็มีอนุสัญญาการอารักขาพืชระหว่างประเทศนะคะ หรือ ไอ พี พี ซี ซึ่งเป็น อนุสัญญาที่มี Impact กับเรามากนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นมาตรฐานระหว่างประเทศในการ ด้านมาตรการสุขอนามัยพืช แล้วก็ในนี้ก็จะพูดถึงเรื่องการแลกเปลี่ยนข้อมูลความช่วยเหลือทางวิชาการนะคะ แล้วก็การยุติข้อพิพาทต่างๆนะคะ โคเด็กน่าจะเป็นตัวสุดท้ายในเวทีในวันนี้นะคะ ในชุดที่หนึ่งเนาะ ที่พูดถึงเรื่องการจอยกันระหว่าง เอ เอ โอ กับ ดับเบิลยู เอช โอ นะคะ เพื่อคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ อันนี้เป็นในเรื่องของมาตรฐานทางอาหารนะคะ วันนี้ถ้าเราพูดถึงการค้าขายระหว่างจีนกับยุโรปและอเมริกา ในการค้าขายไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม ในการทำธุรกิจไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม สิ่งที่ฝั่งยุโรปอเมริกามักจะซีเรียสและให้ความสำคัญเสมอ แล้วจะพูดเรื่องนี้บ่อยๆ แล้วก็มันกลายเป็นเงื่อนไขซึ่งไปกำหนดไว้ในกฎหมายบ้าง ในความตกลงระหว่างประเทศบ้าง ในการ ค้าขายที่มันเป็น Code of Conduct บ้าง แต่จีนอาจจะยังไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะคะ คือเรื่อง Standard Anytime ที่พูดเรื่อง Standard เราสู้เขาไม่ได้เลย ฝั่งเอเชียเนี่ยไม่มีทางสู้เขาได้เลย เพราะนี่คือสิ่งที่เขาใช้ในเรื่องสร้างความเข้มแข็งในการทำธุรกิจของเขานะคะ คือเรื่อง Standard ทำอะไรก็ได้ให้ Product มี Standard จะให้บริการอะไรก็ตามต้อง comply Standard ต้องมี Standard ไปหมดนะคะ สำหรับ ยู พี โอ เอฟ นะคะ ก็ยังเป็นประเด็นที่ยังมีข้อถกเถียงอยู่นะคะ ก็คือเป็นอนุสัญญาคุ้มครองพันธุ์พืชใหม่นะคะ ที่ยังมีข้อถกเถียงกันว่า เราจะได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์ อันนี้ก็เป็นอนุสัญญาระหว่างประเทศอีกอันที่มีอิทธิพลกับเรานะคะ ชุดกฎหมายการเกษตรได้พูดถึงไปพอสมควรแล้วนะคะ คร่าวๆในช่วงแรกนะคะ อันนี้ก็เป็นการฉายภาพเห็นว่ามันมีกี่ฉบับเยอะมากเลยนะคะ บางฉบับเนี่ยดูเหมือนจะเป็นของเราเช่นกรมการข้าวแต่ไม่ใช่ของเรานะคะ เป็นพาณิชย์ เช่นพรบการค้าข้าวนะคะ ก็เอามาใส่ไว้ให้ดูเพื่อว่าเห็นเห็นว่าชื่อมันดูเหมือนน่าจะเป็นของคนนี้แต่พอเรื่องการค้าปั๊บไปอยู่อีกกระทรวงนึงเลย อันนี้คือความ complicate ของกฎหมายนะคะ ชุดกฎหมายการเกษตรนะคะ เรื่อง gene editing ท่านอธิบดีกรมวิชาการเกษตรได้มาพูดไปละ มีความสำคัญมากกับเรื่อง food security ดิฉัน cheer up ไปทำเรื่องนี้กันนะคะ เยอะๆ อันนี้เป็นเรื่องของชุดกฎหมายการเกษตรในภาคการประมงนะคะ แล้วก็มาชุดกฎหมายดิจิทัลนิดหนึ่งแล้วกันนะคะ อันนี้เป็นหน้าตาของสรุปชุดกฎหมายดิจิทัลที่แปลว่า สมมุติว่าเราจะต้องออกใบรับรอง e-phyto มันอาจจะต้องทำตามมาตรฐานที่ฝั่งเกษตรบอก หรือองค์กรระหว่างประเทศกำกับบอก อย่างไรก็ตามถ้าต้องทำให้มัน secure และมี technical standard บางอย่าง ต้องไปดูในชุดกฎหมายดิจิทัลด้วยว่า ไอ้สิ่งเนี้ยมันจะต้องทำเรื่องนี้อย่างไรให้มันปลอดภัยไม่ถูกปลอมแปลงและมีน้ำหนัก อยู่ในกฎหมายชุดดิจิทัลหมดเลยค่ะ แปลว่าเรามีกฎหมายของเรา แต่เราต้องไปดูกฎหมายอื่นด้วยเมื่อมัน convert เป็นอิเล็กทรอนิกส์หรือดิจิทัล สงสัยไหมคะว่าทำไมมันมีทั้งคำว่าดิจิทัลและอิเล็กทรอนิกส์อยู่ในที่เดียวกัน อันนี้เป็นพรบชุดที่ดิฉันได้สรุปความว่าพรบชุดที่หนึ่งเน้นเรื่อง Digital ไอ ดี Data และ Interoperability คือการเชื่อมโยงข้อมูลกัน Data Governance แค่นั้นเอง อ่านต้องเยอะแยะแค่มีสามประเด็นนี้ใหญ่สุดพรบธุรกรรมพูดถึงเรื่องผลทางกฎหมาย Standard Digital ไอ ดี Management Digital Platform นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราดูกฎหมายเนี่ยเราอาจจะไปดูหัวใจแก่นของมันว่ามันทำเรื่องอะไรนะคะแต่วันนี้สิ่งที่สำคัญมากที่มาแรงมากและจะใช้กับภาคการเกษตรเราด้วยคือเรื่อง เอ ไอ Governance เรื่อง อี ยู เอ ไอ Act ซึ่งออกมาแล้วแปลว่าถ้าเราจะใช้ เอ ไอ กับเรื่องการภาคเกษตรเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าถ้าเราจะต้องส่งอะไรก็ตามไปขายกับยุโรปและเราใช้ เอ ไอ ในการทำเรื่องข้อมูลหรือบริหารจัดการในการทำเกษตรของเราในแบบต่างๆนี่นะคะไปดูนิดนึงว่ากฎหมายเขาว่าอย่างไรบ้างนะคะ ชุดกฎหมายอื่นๆนะคะ กฎหมายเราที่พูดมาทั้งหมดยกเว้นกฎหมายชุดที่หนึ่ง ชุดที่สองชุดที่สามเป็นกฎหมายภายในประเทศซึ่งบ่อยครั้งที่เราจะพบว่ามันออกตามกฎหมายระหว่างประเทศ และเราจะดูเฉพาะกฎหมายภายในของเราก็ไม่ได้ด้วย เพราะกฎหมายของเราแม้จะออกตามกฎหมายระหว่างประเทศในหลายฉบับแต่ กฎหมายประเทศอื่นอาจจะไม่ได้ออกตามก็ได้และอาจจะมีรายละเอียดบางอย่างซึ่งไม่เหมือนกับกฎหมายระหว่างประเทศซะเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเวลาเราจะส่งออกสินค้าไปต่างประเทศเราจะดูเฉพาะกฎหมายภายในเราคงไม่ได้ ก็ต้องไปดูด้วยว่ากฎหมายหรือกฎระเบียบของประเทศปลายทางเป็นอย่างไรด้วยนะคะมิเช่นนั้นเราอาจจะถูกปฏิเสธหรือถูก barrier การกีดกันทางการค้าในรูปแบบที่เรานึกไม่ถึงก็เป็นได้นะคะ